ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับผมเจอกันทุกวันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรสองตัวล่างนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับคำนวณย้อนหลังสามงวด เป็นสูตรระยะสั้น นะครับผมก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผม <coughs> นะครับในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกร้อยบน บวกร้อยบน บวกหน่วยล่าง บวกด้วยหกคงที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันบวกหลักพันบวกร้อยบนบวกสิบล่าง บวกสิบล่างบวกสิบล่าง บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ในสูตรสองตัวล่างนะครับผม นะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพันนะครับก็คือเลขสี่ บวกร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเก้านะครับ บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกสี่ บวกเก้าบวกหก นะครับผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบเก้า นะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักสิบ ต่อไปนะครับหลักพันบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลขสี่นะครับ บวกสิบล่างสามครั้งนะครับสิบล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย สี่บวกสี่บวกสี่บวกเจ็ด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  นะครับผลลัพธ์ก็คือ สี่สิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักหน่วย ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า ศูนย์ นะครับ เลขเก้าก็เข้าหลักสิบนะครับเลขศูนย์ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ เก้าศูนย์ ชุดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักพันนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกร้อยบนสองครั้งก็คือเลขเก้า บวกหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ เจ็ดบวกเจ็ดบวกศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกศูนย์บวกหก ผลลัพธ์นะครับก็คือ สามสิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปด <coughs> เลขแปดนะครับมาในหลักสิบ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขศูนย์ บวกร้อยบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกสิบล่างสามครั้งนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ด คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้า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 บวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ก็คือ สี่สิบสามนะครับ เราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักหน่วย ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ แปด สาม นะครับ เลขแปดก็เข้าหลักสิบนะครับเลขสามก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ แปดสาม ชุดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขเจ็ด บวกหลักพันนะครับก็คือเลขแปด บวกร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลขสาม นะครับบวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหก นะครับผลลัพธ์ก็คือ สามสิบสามนะครับ เราก็จะได้เลขสามนะครับมา ในหลักสิบ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกร้อยบนนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกสิบล่างนะครับสามครั้งก็คือเลขแปด นะครับบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย แปดบวกแปดบวกหนึ่งบวกแปดบวกแปดบวกแปดบวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ก็คือ สี่สิบแปดนะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักหน่วย นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วย นะครับผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับสิบหก ตุลาคมหกสี่นะครับ ผลที่ออกก็คือ สาม แปด นะครับ เลขสามก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขแปดก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ สามแปด ชุดเดียวนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวด เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหก บวกร้อยบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ แปดบวกแปดบวกหกบวกสามบวกสาม บวกแปดบวกหก นะครับผลลัพธ์ก็คือ สี่สิบสองนะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมา ในหลักสิบ ต่อไปนะครับ หลักพันบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขหก นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลขสาม บวกสิบล่างสามครั้งนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย หกบวกหกบวกสาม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 บวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ก็คือ สามสิบเอ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมา ในหลักหน่วยนะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัว ครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผมก็คือ สอง หนึ่ง นะครับ ก็ <coughs> ก็รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับผม ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ